ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมช่างเราอยู่กับพี่เบิ้มรุ่น 93 ขยายเป็น 105 ชุดลูกดาว 6 แฉกนะคะ แต่งครบเซตเกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาทศเตอร์ โซ่คอลำเลียงเปลี่ยนใหม่ เราอยู่ที่บ้านมะหรี่ตำบลภูเงิน อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นรถของป๋านะคะ เจ้าของรถ <laughs> สวยมากเลยค่ะ สีเขียวสะท้อนแสง ป๋าบอกว่าต้องการอะไร สีเขียวสะท้อนแสง
ต้องการสะท้อนแสง
ค่ะ
เวลากลางคืนมองสวย
เดี๋ยว
<laughs>
ป๋าติดตามผลงานของอู่มานานหรือยังคะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้ว FC นะคะ FC
ค่ะ <laughs>
การทำงานของเราเป็นยังไงบ้างคะป๋า
ว่าดี เห็นทำออกคลิปแต่ละครั้งเนี่ยสวยแล้วเกี่ยวข้าวก็มี
ค่ะ ค่ะ
ดีต่อไร่นา
ค่ะ
ดีมาก ก็เลย
ค่ะ
ให้มาทำให้ <laughs> ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะป๋า ปีนี้จะเอาพันไร่เนาะป๋าเนาะ
ใช่ใช่
จะเอาพันไร่ เกี่ยวดันพันไร่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราทำต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้มืดก่อนเรามาทำประมาณช่วง 3:30 เกือบ 4 โมงเย็นนะคะ ช่างกัดกำลังประกอบนิ้วนะคะ สนใจงานตกแต่งรถเกี่ยวก็โทร 061-626-3232 อู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร นี่นะคะ เบอร์โทร เราขึ้นหน้าจอให้เลยค่ะ นึกถึงงานตกแต่งรถเกี่ยวงานซ่อมงานสร้างทุกชนิดนึกถึงอู่ประสิทธิโชคการช่าง งานรับประกันความพอใจค่ะ ผลงานรับประกันคุณภาพ เราไม่ขอเป็นที่หนึ่งแต่เราขอเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยค่ะ เราจะมาดูการทดสอบรถกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบรถ เราไปดูสายพานคู่แล้วก็คอสปริงก่อน คอสปริงค่ะ แล้วก็สายพานคู่ช่างอมรกำลังประกอบตู้เบาขึ้นไป ขยายแล้วก็จะขยายสองข้าง ขยายฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้น ชุดลูกดาวเราจะสร้างขึ้นให้ลูกค้าใหม่ค่ะ ลูกดาว6แฉก สีเลือกได้ตามใจค่ะ จะดาวเอาสีไหน เกลียวดัน
ด้วยอันข้าวแม่เผา
เกลียวดันสแตนเลสทั้งลูกค่ะ หน้าเป็นล็อก หน้าเป็นฝั่งละ2ชั้น มีหน้าเป็นล็อกปลายเผา มีลูกปืนล็อกปลายเผา เจ๊ก็พูดผิดพูดถูกไป บูทประกับพลาสติกของรถเกี่ยวใหญ่ค่ะ เราจะทำแบบนี้เลย คือปรับเปลี่ยนออกได้ง่ายเวลามันสึก เราจะมาดูการทดสอบรถกันต่อไปค่ะ เราจะทำการทดสอบรถนะคะ หลังจากประกอบชิ้นส่วนต่างๆเสร็จค่ะ เมื่อทดสอบรอบแรก มันมีปัญหายังไง เราก็จะทำการปรับตั้งให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบรอบสองค่ะ ทดสอบแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ